ในงานแต่งงาน เจ้าสาวแค่รินไวน์เชิญแขก ผลคือถูกขุนนางคนหนึ่งลากเขาเข้าไปในห้องและทุบตีอย่างโหดเหี้ยม แต่ญาติที่อยู่ที่นั่นไม่มีใครกล้าออกมาหยุด แม้แต่สามีของเธอก็ยังเลือกที่จะเงียบ หลังจากเสร็จงาน ชายคนนั้นบอกให้เขาเข้าไปข้างในทันที เพื่อทำหน้าที่ของสามี เขาพยายามประท้วงแต่ถูกเขาบีบคอ ผลักลงไปที่พื้น แล้วใช้แส้ตีเขาซ้ำๆ
最后再让两名士兵把他架。
ในที่สุดก็ให้ทหารสองคนลากเขาไปที่ประตู ชายคนนั้นเข้ามาในห้อง เขาเสียใจเมื่อเห็นร่างของภรรยาเต็มไปด้วยเลือด ผู้ชายคนนี้ชื่อว่าเบอร์นาร์ด หลังจากประสบกับความทรงจำอันเลวร้ายนั้น ภรรยาที่ร่าเริงสดใสเริ่มไม่สนใจเขา เบอร์นาร์ดตั้งใจที่จะอดทนใช้ชีวิตอย่างสงบให้ผ่านแต่ละวัน ไม่คาดคิด10 เดือนต่อมา ลูกที่ภรรยาของเขาให้กำเนิด บนใบหน้ามีไฝที่ดูเหมือนเบอร์นาร์ดทุกประการ เขาดีใจพูดเรื่องนั้นกับฟรานเชสกา แต่เธอเพียงหันหน้าไปมองและไม่พูดอะไร เรื่องไฝลามไปถึงหูของขุนนางอย่างรวดเร็ว ทุกคนหัวเราะเยาะพันธุกรรมของเขาไม่ต่างไปจากทาสผู้ต่ำต้อย ในฐานะท่านลอร์ดเขารู้สึกขายหน้ามาก เขาจึงส่งลูกน้องไปจับฟรานเชสกา เบอร์นาร์ดเห็นแบบนั้นก็รีบหยุดแต่ถูกทหารฟาดลงด้วยแส้ เขาทำได้เพียงเงยหน้าขึ้นมองพวกเขาพาสองแม่ลูกไป ไม่กี่วันต่อมา เบอร์นาร์ดเข้าไปในเมืองเพื่อฟังข่าวคราวของภรรยาและลูก เพื่อนคนหนึ่งบอกว่าทหารทิ้งลูกชายเขาไว้ที่นี่ แต่ภรรยาของเขาไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน ได้ยินเช่นนี้เบอร์นาร์ดต้องการพาลูกชายออกจากที่นั่น แต่ชายคนนั้นไม่กล้าปล่อยให้เขาพาเด็กไป เบอร์นาร์ดเพียงแค่ผลักเบาๆ ไม่คิดว่าเพื่อนจะโชคไม่ดีหัวไปกระแทกและตายคาที่ ตอนนี้เบอร์นาร์ดกลายเป็นฆาตกรตัวจริง เขาจึงกลับบ้านอย่างเงียบๆ นำสัมภาระง่ายๆแล้วหลบหนีไปอย่างรวดเร็ว หลังจากที่ท่านลอร์ดรู้เรื่องนี้ก็ส่งทหารม้าและสุนัขไล่ตามเบอร์นาร์ดทันที ในเวลาเดียวกันเขาก็วิ่งหนีเข้าไปในป่าลึก เสียงเห่าของหมาล่าเนื้อใกล้เข้ามาเรื่อยๆ เพื่อหลีกเลี่ยงการถูกมันติดตาม เบอร์นาร์ดต้องกอดลูกชายกระโดดลงน้ำ เพราะน้ำสามารถหยุดกลิ่นตัวได้ หลังจากนั้นไม่นานทหารและสุนัขก็มาถึงริมฝั่งแม่น้ำ แต่พวกเขาไม่รู้ว่าชายคนนั้นวิ่งไปทางไหน เบอร์นาร์ดซ่อนตัวอยู่ในถ้ำหนึ่งคืน หลังจากนั้นเขาเตรียมตัวไปบาร์เซโลนาเพื่อไปพักที่บ้านพี่สาว เขาเห็นเมืองอยู่ไม่ไกล บอกลูกชายว่าไปที่นั่นแล้ว เราจะเป็นอิสระ แต่พวกเขาจะเป็นอิสระจริงหรือ ในที่สุดเบอร์นาร์ดก็พบบ้านพี่สาว ในเวลานี้ครอบครัวของเธอมีความสำเร็จและความมั่งคั่ง พอเดินเข้าไปคนใช้คิดว่าเขาเป็นขอทาน ฉันแค่พูดและไล่ฉันออกไป โชคดีที่ถูกพี่สาวเพิ่งลงมาข้างล่างหยุดไว้ พี่สาวรีบอุ้มเด็กไว้ในอ้อมแขนและยื่นให้คนรับใช้ หลังจากทราบโศกนาฏกรรมที่เขาประสบมา ขอให้สามีให้น้องชายอยู่ต่อทันที แต่สามีกังวลว่าเขาเป็นฆาตกรกลัวตัวเองจะถูกเอี่ยวไปด้วย ภรรยาบอกว่าแค่ช่วยเบอร์นัสซ่อนตัว1 ปี จากนั้นเขาสามารถสมัครเป็นชายอิสระได้ ยิ่งไปกว่านั้นในปีนั้นน้องชายได้สละมรดกเพื่อเป็นสินสอดให้แก่เขา จึงประสบความสำเร็จอย่างทุกวันนี้สามีไม่รู้จะพูดอะไรจึงประนีประนอม ดังนั้นเบอร์นาร์ดจึงฝากลูกชายไว้ในความดูแลของพี่สาว ส่วนเขาต้องนอนในห้องใต้ดิน ในขณะเดียวกันถ้าทุกวันทำงานหนักในโรงงานของพี่เขย ในพริบตาลูกชายอาเนาก็อายุ 8 ขวบ แม้ว่าจะเติบโตในครอบครัวของลุงตั้งแต่ยังเด็ก แต่สามีไม่ยอมให้เขาเรียกว่าลุง แม้แต่ลูกพี่ลูกน้องก็ไม่ถือว่าเขาเป็นญาติ ในวันคริสต์มาสพี่เขยเชิญขุนนางมารับประทานอาหารค่ำ บอกให้ลูกสาวดูแลน้องชายและอาเนายายตัวแสบอยากจะเอาสองคนนั้นออกไป ตอนนี้อาเนายังไม่รู้ว่าเหตุการณ์นี้จะทำให้ชะตากรรมของเขาและพ่อเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง พอตกค่ำทั้ง3คนก็พากันวิ่งเล่นน้ำทะเล ค้นพบโดยไม่คาดคิดโดยลาดตระเวนท่าเรือ เพื่อไม่ให้ถูกเจ้าหน้าที่จับได้ พวกเขารีบซ่อนตัวอยู่ใต้น้ำทะเลเย็น และทหารยามก็ยืนอยู่ที่นั่นเป็นเวลานานก่อนที่จะออกไป รอจนกว่าพวกเขาจะจากไป น้องชายอ่อนแอและป่วยจนไม่สามารถลุกขึ้นยืนได้ ลูกพี่ลูกน้องรู้ว่าเธอก่อเรื่องใหญ่ เป็นความคิดของอาเนาเขาชักชวนพวกหนูไปทะเล ทุกคนรีบไปช่วยน้องชายเข้าครัว ใช้น้ำร้อนแช่ตัวให้เขา ถึงกระนั้นพวกเขาก็จะไม่หาหมอ เพราะสำหรับตระกูลเศรษฐี การหาหมอเป็นเรื่องไม่ดีในครอบครัว สามีคิดว่าความผิดทั้งหมดอยู่ที่พี่เลี้ยง เป็นความรับผิดชอบของเธอในการดูแลพวกเขา ไม่เคยพบพ่อแม่คนไหนเป็นแบบนี้ เวลาลูกป่วยไม่ไปหาหมอแต่อยู่บ้านแช่น้ำร้อน เพียงเพราะในเวลานั้นเป็นเรื่องที่น่าอับอายมากสำหรับครอบครัวที่ร่ำรวยในการไปหาหมอ ผลที่ตามมาทำให้เขาพลาดเวลาการรักษา พี่เลี้ยงเห็นเขาตาย และรู้ว่าเธอไม่สามารถหลีกเลี่ยงภัยพิบัติได้ แน่นอน หลังจากงานศพจบลง เขาโกรธกลับมาที่บ้าน นำมาไว้ที่นี่ จากนั้นนำแส้ที่เก็บไว้นานแล้ว ทั้งที่รู้ว่าลูกสาวคนโตเป็นคนทำให้น้องชายตาย จากนี้ไปห้ามพูดถึงเรื่องนั้นอีก แต่ยังไประบายอารมณ์โกรธใส่พี่เลี้ยง เขาสั่งให้คนแขวนเธอจากเพดาน เบอร์นาร์ดไม่ต้องการให้อาเนาเห็นฉากนองเลือดนั้น จึงโอบกอดลูกชายไว้ในอ้อมอก ไม่คิดว่าพี่เขยจะไม่ยอมรับสิ่งนั้น เขาต้องการให้อาเนาเห็นราคาที่ต้องจ่ายเมื่อทำผิดพลาด ตอนนี้ผู้หญิงคนนั้นหวาดกลัวอย่างมาก เพราะสิ่งที่รอเธออยู่คือความทรมานแสนสาหัส ชายคนนั้นระบายความเจ็บปวด และความโกรธทั้งหมดที่มีใส่พี่เลี้ยงเด็ก ทุกคนกลัวที่จะพูดขึ้น ทั้งหมดเป็นเพราะเธอลูกชายของฉันจึงต้องตาย จนกระทั่งคนรับใช้บอกว่าเธอตายแล้ว ชายคนนั้นจึงหยุด หลังจากเหตุการณ์นั้นอาเนาก็ไม่เล่นกับลูกพี่ลูกน้องอีก แค่ปวดใจนั่งอยู่บนต้นไม้ และมองดูพวกเขาจากระยะไกล ที่นั่นยังมีเด็กชายคนหนึ่งชื่อจอห์นเป็นเด็กพเนจรที่มีบ้านแต่กลับไม่ได้ ก่อนหน้านี้พ่อของจอห์นรักเขามาก จนกระทั่งพ่อของเขาพบว่าจอห์นเป็นลูกชายของหัวหน้าท้องถิ่น ตั้งแต่นั้นมาก็ไม่รักเขาอีก และขังแม่เขาไว้ในห้องมืด ทำให้ทั้งสองคนไม่ได้เจอกันตลอดไป ถ้าจอห์นคิดถึงแม่มากก็จะตะโกนเข้าไปทางหน้าต่าง แม่ จากนั้นจะมีมือขาวยื่นออกมาลูบผมของเขาเบาๆ แม้ว่าพวกเขาจะพบกันด้วยวิธีนั้นแต่ก็ยังทำให้อาเนาชื่นชมอย่างมาก เพราะเขาไม่เคยพบแม่ของตัวเอง เด็กชายทั้งสองกลายเป็นเพื่อนซี้กันอย่างรวดเร็ว ส่วนป้าของอาเนาหลังจากสูญเสียลูกชายไป ก็เสียชีวิตเพราะเจ็บปวดมาก เบอร์นาร์ดได้ยินข่าวก็น้ำตาไหล พี่เสียชีวิตแล้ว ต่อมาพ่อลูกจะอยู่กันต่อไปได้หรือไม่ก็กลายเป็นประเด็น1 ปีต่อมาเพื่อรับสถานะของขุนนาง ผู้ชายแต่งงานกับลูกสาวของขุนนางที่สาบสูญ พ่อของหญิงสาวที่หยิ่งผยองคนนั้นกล่าวว่า ตอนนี้นายเป็นขุนนางแล้ว พวกนายก็เป็นหนึ่งในนั้น เราไม่สามารถเสียเวลากับงานฝีมือ ไม่มีทางเลือกอื่น เขาจึงต้องโรงปั้นดินเผาและทาสทั้งหมด เตรียมทำธุรกิจสนามแข่งม้าที่คู่ควรกับสถานะอันสูงส่งของคอเขา แต่เขาให้เบอร์นาร์ดอยู่ต่อ และให้งานในสนามม้าแก่เขา เพราะนั่นเป็นพินัยกรรมของอดีตภรรยา เบอร์นาร์ดบอกอาเนาเตรียมไปทำงานที่สนามแข่งม้า แต่อาเนาไม่อยากจากจรไปไกล อยากพาเขาออกไปจากที่นี่ด้วย เมื่อรู้ว่าเด็กชายไม่มีที่ไป นายอยากเป็นบุตรบุญธรรมของฉันจริงๆเหรอ จากนั้นจอห์นไปที่ห้องมืดเพื่อบอกลาแม่ของเขา แต่เรียกยังไงก็ไม่มีคำตอบ จอห์นปีนผ่านหน้าต่างเข้าไปในห้องมืดเพื่อไปเยี่ยมแม่ แต่พบว่าแม่ของเขาตายไปนานแล้ว เขานอนอยู่ในตักของแม่ พูดคำที่อยากพูดแต่ยังไม่ทันได้แสดง หลังจากนั้นไม่นานก็ไม่อยากจากไป ตอนนี้อานาพบว่าจอห์นหายตัวไป เขารีบวิ่งไปบอกเบอร์นาร์ด ทั้งสองจึงไปที่เล้าหมูของจอห์น ตามที่คาดไว้พบเขานอนอยู่ข้างศพแม่ของเขา พวกเขาคุยเรื่องนั้นกับพ่อของเขา แต่ผู้ชายสงบมาก และบอกว่าผู้หญิงไร้การศึกษาคนนั้นสมควรได้รับสิ่งนี้ สองคนต้องยืมเชือกจากเขา แล้วลากจอห์นกลับไปที่บ้าน ไม่คาดคิดไม่กี่วันต่อมาบาหลวงมาหาเบอร์นาร์ดเขาต้องการพาจอห์นไปโบสถ์เพื่อไปเรียน แต่เบอร์นาร์ดบอกว่าเขาไม่มีเบี้ยเลี้ยง พ่อบอกว่าโรงเรียนจะไม่เก็บค่าธรรมเนียม ปรากฏว่าวันนั้นบาหลวงเห็นจอห์นอธิษฐานอย่างจริงใจนอกประตูโบสถ์ ฉากนั้นทำให้เขาประทับใจอย่างมาก ดังนั้นบาหลวงจึงขอหัวหน้าให้เขาเรียนฟรี ต่อหน้าโอกาสที่คนอื่นไม่แม้แต่จะปรารถนา หากปฏิเสธก็ถือเป็นความผิดพลาดในโชคชะตา หลังจากได้ยินเรื่องนี้จอห์นบอกว่าเขาต้องการอยู่กวาดล้างม้ากับอานาแต่อานาคิดว่ามีแค่การไปโรงเรียนเท่านั้นถึงจะสามารถเปลี่ยนโชคชะตาได้ ในอนาคตยังสามารถทำงานในหน่วยงานราชการได้ด้วย ดังนั้นทั้งสองจึงเริ่มต้นสองชีวิตที่แตกต่างกัน อานายังคงอยู่ที่สนามแข่งม้าอย่างทำงานหนัก เธอถูกคนใช้เก่ารังแกและเยาะเย้ยทุกวัน เขาเพิ่งทำความสะอาดมัน จากนั้นเขาก็จงใจนำม้าไปทำให้พื้นสกปรก เห็นมูลม้าที่เกลื่อนพื้น อานาพูดขึ้นอย่างช่วยไม่ได้ ผมเพิ่งทำความสะอาดเสร็จ ไม่คาดคิดว่าเขาจะหันกลับมาตำหนิเขาอะยังขยับมือขยับเท้ากับอานาโชคดีที่เบอร์นาร์ดมาทันเวลา แกกล้าแต่เขาอีกแกจะต้องตายไปพร้อมกับฉัน แม้ว่าเขาจะสามารถช่วยลูกชายได้ทันเวลา แต่จากสายตาของเขาสามารถเห็นได้ชัดว่าสิ่งต่างๆ จะไม่ง่ายอย่างนั้น แน่นอนว่าในขณะที่อานาไม่สนใจเขาเล่นกระบวนหลังม้าทำให้ลูกชายของลุงตกจากหลังม้า สิ่งนี้ทำให้นายหญิงที่มีอคติต่อสองพ่อลูกอยู่แล้วฉวยโอกาสทันที มีเรื่องอะไร อานหลวม นายหญิงตบอาเนาอย่างแรง จากนั้นเขาก็เดินไปหาเบอร์นัทและพูดว่าดูสิว่าลูกนายก่อเรื่องอะไร แต่อาเนาบอกว่าอานไม่มีปัญหาอะไร ทำให้นายหญิงโกรธยิ่งขึ้นเธอขอให้เขาคุกเข่าขอโทษ ไม่คาดคิดอาเนาหันกลับและวิ่งหนีไป เบอร์นาร์ดรู้ว่าทั้งหมดนี้เป็นแผนการของชายหัวโล้น เพียงแต่พวกเขาหาข้อพิสูจน์ไม่ได้ ในตอนเย็นนายหญิงยังเทเชื้อเพลิงลงในกองไฟข้างหูของลุงเขย สาบานว่าจะให้พวกเขากลับมาขอโทษอย่างเชื่อฟังให้ได้ เบอร์นาร์ดไม่ต้องการให้ลูกชายทนทุกข์ เมื่อมองหาทางอื่น จู่ๆเขาก็วิ่งมาบอกเขา นายหญิงบอกทุกสนามม้า ไม่อนุญาตให้ใครจ้างเบอร์นาร์ด ลูกชายของนายต้องขอโทษ พอวันรุ่งขึ้นเมื่อเขาออกไปหางานทำ ไม่มีใครยอมรับพวกเขาจริงๆ อาเนาเห็นสีหน้าผิดหวังของพ่อ จึงตัดสินใจขอโทษพวกเขา ไม่คาดคิดว่าจะถูกคนทั้งครอบครัวดูถูกในทางที่แย่กว่า